สวัสดีครับ สวัสดีกับช่องซูชิเอเทนครับ วันนี้พามาดูอำนวยการช่างอีกคันนะครับ สำหรับสเปคคันนี้นะครับ เครื่องฮีโน่ JO8C นะครับ แล้วก็ช่วงล่าง 12 HT เกาหลีนะครับ ดูความคล่องของอำนวยการช่างนะครับ พี่น้องอำนวยการช่างนะครับ เกี่ยวข้าวฮ้อนฮ้อนร้อนระอุครับ กับเดือนเมษายนกับข้าวนาปรังนะครับ โอ้โห อากาศบอกว่าเนี่ยตับจะแตกกันเลยทีเดียวนะครับ ท่านผู้ช่วยนะครับ เบิ่งการเทเขาครับพี่น้อง อำนวยการช่าง โอ้ย โอ้ย นี่เขาไหลเลยวะ
ขายอุ้มหนึ่ง เอาไปขายพวกอันนี้ได้รถ แม่นเบิดเลยของเรา แม่นเบิดเลย
โอ้ เขางามตัวนี้แหม่ เบิ่งพี่น้อง โอ้ย ข้าวสวยมากเลยครับ เบิ่งกับราคาเขาพี่น้อง กิโลละ 5 บาทนะครับ โอ้ ถูกมากเลย
เอาไว้วะ เอาราคาดี
เด็กไรแล้วท่านผู้ช่วย
สุดยอด
ได้กี่ไรแล้ว มื้อนี้เด็กไรแล้วมื้อนี้
ลูกพี่มื้อนี้น่าจะไรกว่าอยู่นี่ ครับ หน้า15 ไร่ครับ
อ๋อ15 ไร่
15 ไร่เหลืออยู่2 ไร่ 3 ไร่
หวาดเรียบเลยตัวนี้มื้อนี้โอ้ย
เหลืออยู่3 ไร่
โอ้ยมื้อแรงเลี้ยงเบียร์เด้อหัวหน้าเด้อ
เหลืออยู่3 ไร่ครับ
อ๋อท่านผู้ช่วยนะครับท่านผู้ช่วย สุรชัยนะครับท่านผู้ช่วยสุรชัยศรีกุกานะครับ
ใกล้ที่แล้วครับ หน้า15 ไร่ครับ
เหลืออีก1 แปลง2 แปลง โอ้อุ้มนี่เตรียมเมื่อวานนี่
เตรียม
โอ้
เนี่ยเตรียมอยู่
โอ้สวยๆเลยพี่น้อง
เขาจะมีเต็ม
โอ้ ปล่อยเขาเร็วครับพี่น้องเอ้ยนี่ สำหรับอำนวยการช่างนะครับ เขตนี้ อำนวยการช่างลง3 คันนะครับ อำนวยการช่างลงไปแล้ว3 คันนะครับ โอ้เต็มดับเลย มาแรงเบิกเงินเลยนะมาแรงอ่ะ มาแรงเบิกเลยมาแรง เบิกอย่างเดียว เบิกอย่างเดียว เรียบร้อยนะครับเรียบร้อย